คลิปนี้มาตอบ ช่องหนึ่งอะนะ ชื่อด็อกเตอร์ มานาฬิกานะ <laughs> แหมออกมาพูดซะอย่างดีนะอะไรนะ พวกเสื้อแดงพวกมึงทั้งหลาย โง่กันจังเลยดูสิ วันฉลองเขายังถีบหัวส่งเลย เขาคิดว่าไม่มีประโยชน์และสำหรับพวกมึง จะมีประโยชน์สำหรับเขาเหรอ นี่นะด็อกเตอร์ มานาฬิกา ผมตอบให้คุณฟังเลยก็ได้นะ ผมรักท่าน อดีตนายกทักษิณ และพรรคของท่าน เพราะว่าผมไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรกับท่าน ผมหวังประโยชน์แค่ว่าท่านเข้ามาแล้วทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น ประชาชนอยู่ดีกินดีครับผม ผมไม่ได้สนใจหรอกไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายนะครับผม นักการเมืองเยอะแยะทุกวันนี้เต็มไปหมดครับผม ผมก็เป็นนักการเมืองได้ครับผม พวกการเมืองนักการเมืองเศษสวะทั้งหลายพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีเยอะครับผม นี่เรื่องจริงนะครับผมนะเอาคนที่เขารักจริงดีกว่าอยากอยู่กับพรรคอยากอยู่กับ อุดมการณ์ของอดีตนายกทักษิณดีกว่าไหม กลับไปเอาคนที่มา สัพเพเหระเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนพรรคเป็นร้อยๆพรรคพันๆพรรคมาแล้ว เอามาทำอะไรคนพวกนี้ ด็อกเตอร์มารนาฬิกาผมบอกตรง คุณพูดอะไรคุณจะปั่นอะไรนะผมบอกตรงนะ คนที่เขารักทักษิณจริงอ่ะเขาไม่มีทางเชื่อฟังคุณหรอกจำไว้นะเขาไม่ฟังหรอกไอ้น้ำคำที่คุณมาปลุกปั่นเขาให้เขาทะเลาะกันนะ โนเวผมบอกตรงอย่างผมนี่หัวใจจริงนี่รักนายกทักษิณและรักพรรคของท่าน ไม่มีทางไขว่เขวหรอกครับผมแถมผมจะว่าคุณด้วยว่าด็อกเตอร์มารนาฬิกา คุณน่ะดีแต่ปาก ถ้าคุณไม่ดีแต่ปากป่านนี้คุณคงได้เป็นนายกไปแล้วมั้งจริงป่า ขนาดสสยังไม่ได้เลยแล้วคุณจะเอาอะไรกับคำพูดของคุณวาทกรรมของคุณแบบนี้ไปยุยงปลุกปั่นให้ เขาทะเลาะกันผมบอกตรงโนเวนะครับผม คนอย่างผมไม่มีทางเชื่อพวกคุณหรอกนะครับผม ถ้าคนรักนายกทักษิณจริงอ่ะเขาไม่ต้องหวังอะไรกับท่านหรอกครับผมนะ เพราะความดีท่านทำไว้เยอะแยะแล้ว
รักแท้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ไม่จำเป็น
มาริกา
และคนอย่างพวกผมไม่มีทาง ไปเชื่อใครไปฟังใครหรอกคุณจะปลุกปั่นยังไงก็เท่านั้นแหละ ขอให้คุณน่ะไปคุมพวกกปปสของคุณให้ดีก็พอแล้วให้เขาเชื่อฟังคุณมั่งออกมาช่วยคุณสัก5 คน 10 คนก็ได้นะด็อกเตอร์มานนาฬิกาโอเคนี่ฝากไว้ให้คิดนะครับผมฝากไว้ให้คิดโอเค